สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตร หน่วยบนนะครับ มาฝากท่านผู้ชมอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เพิ่งลงให้ท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้น ได้มานำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางด้วยนะครับ สูตรนี้ สถิตินั้น ไม่มากไม่น้อยนะครับ หน่วยบน2ตัวนะครับเลขน้อยถือว่ามีความแม่นยำใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับตามธรรมเนียม เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วิธีทำ ไม่ยากครับ ก็ตั้งรางวัลที่1ลงไปนะครับทั้ง6ตัวเลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ3ตัวหมุนครั้งที่3นะครับ เน้นนะครับหมุนครั้งที่3นะครับอันนี้จำไว้ให้ดีนะครับ เลข3ตัวนั้นจะหมุนทั้งหมด4ครั้งนะครับ วิธีคำนวณนะครับ ก็คือ เอาหลัก10บวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกกับหลัก ร้อยหมุนครั้งที่3 1ครั้งแล้วก็บวกหลัก10หมุนครั้งที่3 1ครั้งแล้วก็บวก5คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวก4คงที่ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับอันนี้จำไว้ให้ดีนะครับ สูตรหน่วยบน สูตรนี้ ต้อง หน่วยบนเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับหลักอื่นนะครับ มาดูวิธีคำนวณกันเลยนะครับ การคำนวณก็5บวกกัน2ครั้งก็เป็น10นะครับ5บวก5ก็เป็น10 10บวก0ก็เป็น10เหมือนเดิม10บวก1ก็เป็น11 11บวก5คงที่ก็เป็น16นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6นะครับบวก4ก็ได้0นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก990นะครับ990หลักหน่วยก็คือ0นั่นเองนะครับก็เข้าที่เลข0งวดต่อมานะครับ9บวก9เป็น18 18บวก7ก็เป็น25 25บวก7ก็เป็น32 32บวก5ก็เป็น3 32บวก5ก็เป็น37นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7 7บวก4ก็เป็น11ก็คือ1นั่นเองนะครับต่อมา3ตัวบนออก097นะครับหลักหน่วยก็คือ7นะครับ ก็เข้าที่เลข7งวดต่อมานะครับ9บวก9เป็น18 18บวก2ก็เป็น20 20บวก8ก็เป็น28 28บวก5ก็เป็น33นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก4ก็เป็น7นะครับต่อมา3ตัวบนก็ออก7 5 7นะครับหลักหน่วยก็คือ7นะครับ ก็เข้าที่เลข7งวดต่อมานะครับ5บวก5เป็น10 10บวก9ก็เป็น19 19บวก6ก็เป็น25 25บวก5ก็เป็น30นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3ก็คือ0นะครับ0บวก4ก็ได้4นะครับต่อมา3ตัวบนก็ออก5 4 4นะครับหลักหน่วยก็คือ4ก็เข้าที่เลข4นะครับ ดูงวดต่อมานะครับงวดต่อมา4บวก4ก็เป็น8 8บวก8ก็เป็น16 16บวก8ก็เป็น24 24บวก5ก็เป็น29นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ9 9บวก4ก็เป็น13ก็ได้3นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก979นะครับ หลักหน่วยคือเลขอะไรครับเลข9นะครับ ก็เข้าที่เลข9งวดต่อมานะครับ7บวก7ก็เป็น14 14บวก1ก็เป็น15 15บวก9ก็เป็น24 24บวก5ก็เป็น29นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ9นั่นเองนะครับ9บวก4ก็เป็น13ก็ได้3นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก063นะครับ063หลักหน่วยก็คือ3นะครับ งวดต่อมานะครับงวดต่อมา6บวก6ก็เป็น12 12บวก5ก็เป็น17 17บวก9ก็เป็น26 26บวก5ก็เป็น31นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1 1บวก4ก็ได้5นะครับต่อมา3ตัวบนออก3 9 5นะครับ3 9 5หลัก หน่วยก็คือ5ก็เข้าที่เลข5นะครับ ทีนี้มาดู งวดประจำวันที่1เดือนมีนาคม 2567 ว่าจะได้เลขอะไรนะครับสำหรับ หลักหน่วยบนงวดนี้นะครับก็มาดูคำนวณกันเลยนะครับ9บวก9เป็น18 18บวก5เป็น23 23บวก8ก็เป็น 31 31บวก5ก็เป็น36นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6นั่นเองนะครับ6บวก4ได้10ก็คือ0นะครับ ทีนี้เราก็ได้แล้วนะครับ หลักหน่วยบน2ตัวงวดประจำวันที่1เดือนมีนา2567นะครับ หลักหน่วยบน งวดประจำวันที่1ก็คือ6แล้วก็0นะครับ6แล้วก็0นะครับ2ตัวเท่านั้นนะครับหลักหน่วยบนนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับ สูตรนี้สถิติกำลังเดินดีนะครับ ได้6กับ0นะครับเป็นหน่วยบนไม่เกี่ยวกับหลักอื่นนะครับหลักหน่วยเท่านั้นนะครับ เอาละครับ ทุกตัวเลขนั้นมันก็เป็นแค่แนวทางนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นใช้วิจารณญาณ ด้วยตัวเองพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจนะครับ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ